สวัสดีครับ นี่คือ A Little to the Left นะ part ที่ 3 ไม่รอฮะ เราไปกันเลยนะสำหรับ chapter ที่ 4 นะ อันนี้เรียกได้ว่าเรียกหมัด ใครกำอยู่นี่ต้องคลายนะ เพราะว่า <laughs> หน้ากำหมัดแน่นอนฮะอันนี้ นี่รอยเท้าอีเหมียวนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดก่อนเลยนะอ้าวเช็ดได้ด้วยนะฮะ เปิดได้ไหมเหมือนผมต้องมีเรื่องต้องเช็ดเยอะเลยนะแก้วขยับได้ไหมอันนี้ โอ้โห รอยเท้าอีเหมียวนะฮะเต็มหมดเลยนะครับอ้าวผ่านแล้ว chapter นี้มัน อ้าวเดี๋ยว ขออนุญาตอ๋อถ้าเกิดมันเหมือนเดิมเนี่ยก็คือเราต้องเช็ดรอยเท้าอีเหมียวนะเดี๋ยว แล้วทำไมต้นไม้มันหลุดลุ่ยอะไรขนาดนี้เนี่ยดึงออกมาได้ไหมโอ้หมุนเกินน้องเธออ้าวอันนี้มาจากดอกไหนเอ่ยเดี๋ยวจะฝั่งนี้นะโอเคเรียบร้อยนะฮะเอ้าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอีเหมียวอย่าเอ้าเอานี่แน่นี่แน่อย่านะฮะอย่านะอีเหมียวนะมาอย่าเฮ้ยอย่ามาเอ๊ะเอาสิไปสิมึงกูทุบมือดีกว่านี่แน่นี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 ่ตีได้ไหมนี่นี่เช็ดหมดเลยหมดจดสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ นี่ผ่านแล้วนะฮะกับ part เช็ดแม่รอยเท้าอีเหมียวเอ้ยอันนี้แค่นี้เลยเหรออันนี้ห้ามกำหมัดนะฮะ What อะไรอะอุ้ยลำดับเหรอมันมี pattern ไหมเราแปลว่าเราดึงตั้งแต่อันเล็กๆก่อนนี่เหรอใช่ไหมมากันใหญ่เลยเฮ้ยแล้วทำไมมันงอกเร็วขนาดเนี้ยขออนุญาตดู1 2 3 4 5 6 7 8 9มี9หมดเลยปะถูกไหมลำดับอะไรวะใบเหรอ2ใบ2ใบ1ใบ2ใบ2ใบหรือดึงจากข้างในก่อนเหรอไม่น่าจะใช่แล้วนะซ้ายขวา2ซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาเหรอขวาขวาอ้าวไม่น่าใช่แล้วนะอ้าวตายห่าแล้วถ้าเราเด็ดแค่เดียวอะแปลว่าไม่ใช่เหรอแล้วถ้าเดินนี้คือถ้าเกิดมันไม่ผุดเครื่องใหม่แปลว่ามันถูกปะ ไม่ใช่ละอันนี้ถูกอันเดียว ไม่ใช่ระนาบครับ เหมือนระนาบนี่ไง มาที่ถึงถูกอ่ะ วนเข็มนาฬิกาเหรอ อย่าทำอย่างนี้กับกู <laughs> ไหน หลักการมันคืออะไร หลักการคืออะไรอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มาถอดบทเรียนเลยนักเรียน ทำไมนี่ถึงเด็ด2อ่ะฝั่งซ้ายเหรอซ้ายผมก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับผมมัมเขาให้เราทำการถ่ายรูปเรียบร้อยฮะแล้วก็งงอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจอ่ะเหตุการณ์คืออะไรวะ อยากจะรู้เหมือนกันความแตกต่างของอะไรอ่ะอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆอ่ะขอโทษทีอันนี้ใครรู้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะผมไม่เข้าใจเลยเกี่ยวกับ pattern ของอันเมื่อกี้ อันนี้น่าจะ เรียงสีปะใช่เหรอเดี๋ยวไปหนึ่งนะ อันนี้อะไรเหลืองเอากันนะ อ่าฮะ อันไหนแดงสุด นี่ดิ อันนี้ผิดปะ ไม่ใช่ถูกแล้ว โอเคเป็นการเรียงสีอุ้ยได้อีก2อันเลยเหรอขออนุญาตดู สมมติถ้าอันนี้คืออันแรกเนี่ยมันมีอะไรที่เราสามารถอ้างอิงอะไรได้ไหม pattern บนลายเหรอครับไม่น่าจะได้ปะ pattern มันไม่ค่อยเรื่องเดียวกันเท่าไหร่อ่ะอุ้ยเดี๋ยว ความสูงเหรอกลัวผิดว่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะเพราะเราผ่านมาแล้วดูดูดู ผ่านหนึ่งเท่ากับผ่านหมด นะฮะ ผ่านหนึ่งเท่ากับผ่านหมด แบบเดิมเลยปะ ยังไงนะอันนี้ อ๋อโอเคเรียง ใช่เหรอ แค่นี้เหรอ เฮ้ยอันนี้ง่ายเกิน แล้วมันมีแค่3อันไงมันก็คือแค่สลับ สักอันหนึ่งอ่ะ อันนี้ดูเป็นช่องนะ อันนี้อยู่ด้วยกันได้ปะ ฮะ วันนี้ตัดตรงเลยวะ นี่นะ เรียงยังไงวะเนี่ย มี3แบบเลยเหรอ ชีวิตเป็นคือการท้าทายเหรอ แล้วถ้าเราเริ่มจากเขียว นี่ได้ไหม ไม่ได้วะ งั้นต้องปิด โอเคไล่สี เป็นแบบที่สองนะฮะ อันสุดท้ายเนี่ยมันจะไล่อะไรได้บ้างขนาดเหรอ เดี๋ยวมาดูกันขนาดเหรออันนี้แล้วเราจะรู้ได้อะไรใหญ่กว่านี้เล็กสุด เหรอ สูงเหรอส่วนสูงเหรอ ไม่ใช่หรือว่านี่เล็กสุด ไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเล็กสุดปะ แมะ แมะแมะแมะ แมะค่อยๆแมะมาถึงอันนี้ เราไม่จำเป็นต้องเอาทุกอันให้ผ่านก็ได้นะฮะเราคือใครเราคือผมเอง ปล่อยให้ หน้าที่อันนั้นเขาเป็นของคนฉลาดฮะ เฮ้ยเดี๋ยวหอย เรียงหอยเรียงไงวะเนี่ยเฮ้ยก้ามปูแล้วปลาดาทำไมอยู่ตัวเดียวอ่ะโอ้ยอย่าไอ้เหมียวหยุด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 นี่นะอย่ามาเล่นกับไฟเอ้ยเดี๋ยวเราล้อมจะหรือเมื่อกี้มันช่วยอะไรแล้วปะวะแล้วทำไมนี้อยู่คนเดียวไปไหนแล้ววะหาไม่เจอละตายห่าละอยู่นี่อันนี้ก็มีอันเดียววะ หลักการมันคืออะไรเนี่ย ทำไมอันนี้ถูกอ่ะ เดี๋ยวต้องมีอะไรบางอย่างแหละเอ๊ะ หรือจะเป็นปืนใหญ่ นีโออาร์มสตรองไซโคเจสอาร์มสตรองก็ยังไม่ใช่อยู่ดีเฮ้ยอันนี้ไม่เข้าใจ pattern ของมันคืออะไร เฮ้ยคุณใช้หินอีกแล้วเหรอ ใช่สิฮะ ผมไม่เข้าใจอะไรเลยห้ามวางซ้อนทับอะไรที่มาประกบได้ต้องประกบเหรอแล้วไอ้ปลาดาวอยู่ตรงกลางเหรอ โอ้ยอย่าความซ้ายขวาให้มันเท่ากันวะเดี๋ยวก่อนนะอีเมียวนะ ฉันกำลังใช้ความคิดอยู่นะถูกปะงั้นซ้ายขวาก็ต้องเหมือนกันไม่ได้พื้นที่ไม่พอแล้ว ขยับไปได้ไหมล่ะ เฮ้ยจริงคือโอ้นี่ยากว่ะ มันก็ไม่ยากแต่มันงง pattern นิดนึงก็คืออะไรที่มีซ้ายขวาที่เหมือนกันเนี่ยเราก็ต้องวางให้มัน เท่ากันในระดับเดียวกันนะครับอันนี้ที่ผมเข้าใจนะ โอ้เป็นอะไรกับเรื่องของไอ้ต้นไม้ดอกไม้ เด็ดแล้วหนึ่ง นี่แน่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  หรือว่าเป็นระบบเดียวกันวะ แล้วถ้าเราจะเป็นระบบเดียวกันอะยึดอันไหนอะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่นึงนะครับผมลอง เข้าใจว่ามันเป็นระบบเดียวกันก่อน ก็คือซ้ายขวาให้เหมือนกัน ถูกปะ อ่าฮะ ไปด้วยนะไปด้วยกันนะ อันนี้อันในหายนะครับ แมะมาชนกัน อันนี้อันนอกถูกแล้วอันนี้ ขวาขวาแมะ อ้าวก็ถูกแล้วนี่หว่าเอาใหม่เริ่มจากอันนอกนะฮะ ขวาซ้ายขวาขวา ซ้ายขวาซ้าย ตึก แมะแมะ อ๋อ อันนี้ไม่ถูก เฮ้ยพอเป็นเรื่องของความสมมาตรเราก็ มันถึงว่าพอเข้าใจ pattern แล้วมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะอันนี้เกมเร็วเลยแต่เมื่อกี้เกมช้าจัดเลย นะครับผม หิน ทำไม วางได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว everything everywhere all at once ใช่ผมว่าใช่มาแน่ นี่ไง ไม่ได้นะฮะ เรามีหินแบบนี้ด้วยเหมือนกัน มึงไม่ใช่หินด้วยซ้ำ สมมาตรเหรอ ถ้ายังเล่นเรื่องสมมาตรอยู่แล้วก็ เรื่องนะ ขออนุญาต อ่าฮะ แล้วอะไรที่ไม่มีคู่อ่ะ แล้วถ้าอะไรเป็นขี้อ่ะ นี่นะถ้านะเป็นขี้ทำไงวะ มันไม่มีคู่มีสามอันคืออันนี้ ประเด็นคือ อ๋อเดี๋ยว มันต้องอยู่ในเรื่องเดียวกันปะ นี่ไง ไม่นึงนะ นี่เหรอ แต่จะเหลือแค่3อันนะ โอ้โห สีเหลืองเหรอเรามีอะไรสีเหลืองไหม yellow ไหม3อัน3ชิ้น หรือถ้าเรียงแนวตามนี้ก็ไม่ได้อยู่ดีวะ อยู่ด้วยกันได้ปะ อันนี้ถูกเหรอ อันนี้ถูกว่ะ ไปหนึ่ง ไม่ได้มัน ดูสิ นี่เหรอ เอาใหม่ผมว่าบางอย่างไม่ใช่เรื่องเดียวกัน เจอละ นี่เรียบร้อยมันคือแนวตั้งนะฮะโอเคเราไปมัวจะดูแนวอะไรไม่รู้ ตะแคงเดินอยู่ตั้งนานนะครับ มา เฮ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย มีอะไรที่มัน เป็นคู่ไหมนี่เป็นคู่อยู่นะ หรือว่ามันจะเป็นอันเดียวกับอันเมื่อกี้วะ แต่ไม่ตรงกลางนะมันไม่ได้มีดูดไปตรงกลาง หรือให้เราจัดสวนดอกไม้เหรอ มันมีอันที่เป็นคู่อยู่นะครับ นี่เดี๋ยวผมเรียงคู่ให้ดูก่อน นี่ไม่มีคู่นะเศร้าเลยนะเกิดมา20ปี ไร้คู่ขาดมิตร อันนี้ก็ไม่มีคู่อ๋อนี่มี นี่ไม่มีคู่นะ เฮ้ยเดี๋ยว หรือจะเป็นเรื่องเดียวกันกันเมื่อกี้วะ เป็นไปได้ไหมฮะ เรื่องนะอันนี้ไม่อ๋อนี่มีคู่ ผิดดิมันต้องออกจากข้างล่างดิ โอเค นี่เหรอ เป็นหนึ่งทุกคน ผิดปะ เออ ทำไมเป็นเรื่องเดียวกันอีกนะ หรือว่านี่คนละอันวะ ด้านนี้ถูกแล้วปะ มันควรจะหันออกปะ แล้วเนี่ย ห้ามซ้อนทับ เออโอเคเรื่องเดียวกันนะกับเรื่องเมื่อกี้เลย เมื่อกี้กล้องมันเฮียนๆนะฮะ อุ้ยอันนี้คืออะไรเอ่ย pattern มีแค่นี้นะ What แบบว่า เรียงแบบไหนก็ได้แบบนั้นเหรอมันน่าจะเป็นเรื่องของ pattern ปะ เฉลยขนาด <laughs> ความโค้งความนูน <laughs> ผมว่ามันเป็นเรื่องของ pattern การรวมสีอะ อ้อมได้ไหม ถูกปะวะมันต้องเป็น pattern การรวมสีดิ อ้าว ยังไม่ได้เข้าใจเลย ลองเอาใหม่ คืออันนี้มันอยู่ตรงกลางเว้ยเพราะว่ามันคือสีที่รวมเยอะสุดถูกปะ อันนี้มันแมะเป็นดำ ดำ แอะแอะนิดนึงเป็นแดงแอะมาเขียว อ๋อวนนี้เหรอ แล้วก็มันมีได้อีกอันหนึ่งปะ นั้นก็เป็นเรื่องของคนที่ฉลาดเท่านั้นแหละที่จะทำกันนะส่วนเราก็เล่นแอะแอะไปก่อนเฮ้ยเดี๋ยวผมเกลียดดีมาก ที่สุดในชีวิตหามุมก่อนเลย อ้าวตายห่าเลยนี่มุมบนหรือมุมล่างเนี่ย มันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์นะฮะผมต่อจิ๊กซอว์ไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยว หามุมก่อน นี่ได้ปะ แต่อันนี้มันโหว่งจังอะไม่โหว่งแล้วอะ เรื่องสีมีผลไหมฮะ ไม่มั่นใจเท่าไหร่ หรือว่าจริงๆไม่มีอะไรเลยแค่ยัดกันให้ได้เฉย แต่นั้นมันก็จะใจร้ายไปหรือเปล่าถ้าแค่ยัดกันให้ได้อะ แล้วเนี่ยไอ้แท่งตรงแท่งข้างล่างนี้ทำยังไงวะไม่ใช่ ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่หมดแล้วดิ มันก็ไม่เหลืออะไรให้เราทำแล้วนะนี่เหรอมันทับกันแล้วเนี่ย ไอ้น้องอยู่กันดีๆหน่อยดี โอ๊ยอะไรวะ ไม่เข้าใจโว้ยเข้าใจแต่มันยากอ่ะ แล้วบางอย่างผิดหมดเลยดิ นี่ก็จะไปรู้วะใครมาทำได้อ่ะ มีเฉลยหรือเปล่ามีบ้าหรอเราจะกดทิ้งพร่ำเพรื่อขนาดนี้ไม่ได้นะเรากดทิ้งมาแล้ว2 รอบนะมันจะทำกันได้ยังไง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้เอง ผมได้ achievement Hint Hunter แล้วฮะเพราะว่าผมกดไปแล้ว10 ครั้ง ฮันแน่กำลังนับกันอยู่ละสิ ว่าไปใช้รอบไหนมาบ้างทำอะไรอยู่หรอก็คือการถ่ายรูปเพื่อเป็นต้นแบบในการผ่านด่านครั้งนี้ไงแล้วไหนมันทำยังไง จริงเราถูกหลายเรื่องแล้วเนี่ยถูกแล้วนี่ ถามว่าเอ้ยเล่นอย่างนี้แล้วสนุกยังไงโธ่มันก็จะมีด่านที่มันสนุกก็ดีแต่ด่านที่ไม่ค่อยสนุก ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันใช่เหรออันนี้เหรอเห็นไหมเรากำลังลอกลายอันนี้ก็จะเป็นทักษะอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่มองหาทักษะดีๆไว้เสริมสร้างประสบการณ์ชีวิต แล้วมันจะวางอย่างนี้ยังไงวะไม่มีแล้วคุณน้าลืมให้ผมปะเนี่ยเฮ้ยคุณน้าอันนี้มันอ๋อ ก็ถือว่าผ่านนะครับอันนี้ก็เป็นอีกด่านที่ไม่มีอะไรยากนะครับผ่านได้ง่ายๆ ไว้อะไรนี่อะไร ผมไม่กินผักอะดิ เอามาทำไมอะเนี่ย เฮ้ยทำไมผักมันเหี่ยวขนาดเนี้ย โอ้คุณน้องผักเหี่ยวเกิน เอ๊ะ ใบนี้สวยจังหรือว่าเป็นใบเริ่มต้น ผมว่าใช่แหละเดี๋ยวก่อน จะบอกว่ามีเหมือนกันนะอีกแล้วเหรอ ใช่ปะ เชี่ย มันคือเรื่องราวนั้นอีกแล้วทุกคน แต่นี่มันเรื่องราวของผัก เดี๋ยวเราลองดูก่อนอันนี้เรื่องเดียวกัน โอเค นี่เรื่องราวเดียวกัน ผมดูได้จากไหนอะหรอผมก็ดูจากรอยที่มันขาดก็ได้นี่นะ อันนี้อะไรเอ่ย นี่เรื่องราวเดียวกันเรื่องราวเดียวกัน อันนี้ละคุณ อันนี้เรื่องราวเดียวกัน เรื่องราวเดียวกัน เรียบร้อย ที่เหลือเนี่ยเราก็เพียงแต่การสรรสร้างการวางที่ถูกต้อง ถูกไหมฮะ นี่ พยายามย้ายมันทับกัน ไม่ละมึงพยายามไม่ได้ละ พอนี้ทับกันอยู่ ใช่ไหม อย่าบังดิ ผิดผิดผิดขวาอยู่นี่ แล้วไหนขวาไหนซ้าย นี่ขวา นี่ขวาถูกแล้ว อันนี้ได้เห็นไหม เอ้ยอยู่อีเหมียว อันนี้ก็เพลินดีนะ chapter นี้ chapter นี้อย่างยากเลยเอาดี เฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ หรือว่า ลายที่เหมือนกันเหรอ หรือต้องเป็นลายที่มันจะเข้ามาแทนที่ได้ นี่แหละครับ ไม่ได้ละ ใช่หรือเปล่า ผมสุ่มเอาออกมาก่อนด้วยกัน มันต้องมีรูมันต้องมีรูตรงนี้ อันนี้น่าสนใจ นี่โห อ้าวเดี๋ยว ไปต่อแปลว่ามีอีกหลายอันนะดิ แล้วนี่ใช่ปะไม่น่าใช่นะเดี๋ยวผมดูอันอื่นก่อน อันอื่นมันมีอีกไหมเนี่ยเอ้ย นี่น่าสงสัยมากนะฮะ แต่น่าสงสัยไปก็เท่านั้นเพราะว่าไม่ใช่ ถูกไหมไม่ใช่ใช่ปะ นี่ผมว่านี่ใช่นี่อันนี้ใช่ เพราะมันคือไอ้จุกตัวนั้น ใช่ปะ เออ มา มึงมานี่เลย แล้วก็ไอ้ที่เป็น สามเหลี่ยมเหมือนเกงในนี้ไหนเกงในอยู่ไหน เฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ย สามเหลี่ยมเหรอ นี่ปะวะ อันนั้นหรือเปล่าไม่น่าใช่โอ้ยข้างบนมีอีกว่ะ เฮ้ยผมเจอนี้แล้ว ผมคิดว่าใช่นะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไกลดิผมหมุนก่อนวับเขาให้ ได้ปะ เดี๋ยว เฮ้ยเอาให้หน่อยดิ เก่งให้หน่อย เฮ้ย เก่งให้หน่อย ไม่ใช่แล้วเก่งแล้วเห็นไหม What อันนี้ อย่างยาก ไม่ยากแล้วผมเจอแพทเทิร์นอะไรแปลกๆแล้ว ขออนุญาตหมุนทำการหมุนนี่โหผม ฮะ สุดได้แค่นี้เหรอ อ๋ออันเดียวเองเหรอ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้ นี่หรือเปล่าวะคุณว่ายังไงแชท คุณว่ายังไงผมว่าใช่เด้อ แล้วก็ แง่งๆอีกนิดนึง แง่ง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  เป็นแง่ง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 ก่อน เนี่ยเป็นต้นคริสต์มาสข้างบนน่ะ มีปะวะ ต้นคริสต์มาส เดี๋ยวผมหาวงนอกก่อนนะฮะ วงนอกนี่น่าจะมีอยู่เด้อ ถ้าวงนอกไม่มีก็คือวงในนี่หรือเปล่า ขออนุญาตซูมเข้าไปหน่อย เฮ้ย ผมว่าเขาโครงมันได้เรียบร้อยโอ้โหอันสุดท้าย นี่อาจจะง่ายนะเพราะว่าเราเหลือกินเหลือใช้ไม่กี่อันละอันนี้ผมว่าเริ่มจากนี้ก่อนเลยกันฮะ เราจะไปไหนอะ นี่ขออนุญาตซูมเข้าไปให้เห็น เก่งให้หน่อยดิเก่งเดียวเก่งเดียว เก่งนิดนึง แล้วก็เหมือนเราเห็น อันนี้นะที่เราสังเกตเห็นเองนี่ นี่ผมจำอันนี้ได้นะ มันคาตา ขออนุญาตเลย นะครับแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอันที่อยู่ตรงนู้นนี่อันนี้ฮะ ใช่แน่นอนต้องใช่แน่ เฮ้ยเดี๋ยว จังหวะชีวิต เรียบร้อยเฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้แบบว่าเพลินตานะครับไปด่านต่อไปเข้ามาเลย เฉลยจบแล้ว อุ้ย อ๋อ อันนี้คืออะไรอ่ะแล้วมันเหมือนใยมุมเลยว่ะ ผมกดอะไรได้บ้าง ผมกดอะไรไม่ได้เลยนะครับนอกจากยังไงหรือมึงจะขี่กันไหม ไม่น่าใช่ อยู่ดีก็เป้งเฉยเลยอ่ะ เออเว้ยเฮ้ยอยู่เฉยๆดิ สุดท้ายสีนี้ นี่อยู่ใกล้ ผ่านไปเร็วๆดิ <laughs> ผ่านไปก่อนดิ โอ้ chapter 5แล้วนะครับโอ้โห เมื่อกี้ chapter ที่แล้วก็สนุกดีนะครับผมเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวหมดก่อนเกมกำลังสนุกขออนุญาตออกไปบอกลากันข้างหน้านะครับผมอ่ะสำหรับ A Little to the Left นะครับผม part นี้ก็เราเดินทางมาถึง chapter ที่4นะเอ้ย เราจบ chapter ที่4นะฮะแล้วก็กำลังเข้าสู่ chapter ที่5นะฮะ เกมค่อนข้างสนุกนะฮะหลังๆนี้ผมอาจจะมีการใช้ hint บ่อยนะฮะแต่จะไม่บอกใครนะเพราะว่าเรากดลบช่วงนั้นไปหมดเลย <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่นนะครับผมอ่ะก็ถ้าเกิดใครดูและสนุกฝากให้กำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือใครมีเกมน่าสนใจเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ข้างใต้แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ด้วยกันเกี่ยวกับเกมนี้นะฮะบางด่านต้องบอกจริงๆว่าเราไม่เข้าใจ pattern เลยนะครับ เรารอดมาได้เพราะ hint นะถ้าเกิดใครเข้าใจ pattern ก็สามารถมาเม้นตอบกันได้สำหรับช่องเราเนี่ยตอนนี้มีระบบสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนเราก็มีช่องทางให้วันนี้ช่อง Saekii22 กับ A Little to the Left ก็จบกันเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ